หยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บอนะคะก็วันนี้ไม่ได้มาพร้อม sound เนาะมาแบบสดๆตัวเป็นเป็นเป็นมากๆนะคะจับหยิกเดี๋ยวก็คือเจ็บเออเลยเนี่ย
เออ
นะคะร้องให้ทุกคนได้ฟังสดๆนะคะถ้าโอกาสหน้าถ้ามาแบบเต็มวงเต็มโชว์นะคะหรือมารูปแบบงานจ้างทุกคนก็จะได้ชมแบบบนเวทีคอนเสิร์ตแต่งตัวสวยๆมีนักดนตรีมีแดนเซอร์นะคะเต้นให้ได้
แบตเต็มแล้ว มึงเมมเต็มแล้วเขายังไม่ร้องเลยเมมกูเต็มแล้ว
ชมสนุกสนานกันนะคะวันนี้ก็สดๆไปก่อนเนาะหยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บอจำได้ช่วยกันดังๆนะคะ <laughs> บ่อยากให้ดวงตะเวนเฝ้าตกจากฟ้ายังกำลังแนมหน้า อยู่ ยันบ่เห็นรอยยิ้ม กับดวงตาทั้งคู่ ยันมืดแล้วสิเบิ่งบ่ชัดเจนอยากให้ดอกไม้เบ่งบานเอาไว้สักก่อนเป็น background ให้เฮาย่างเล่น กำลังฟินเด้อใจ ในทุกอย่างที่เป็น ที่ได้พอได้เห็นในตอนนี้ ขอบคุณหลายๆขอบคุณอ้ายอีกที
ร้องได้ร้องด้วยดังๆเลยนะคะ
โชคดีกว่าโชคดี ที่อ้ายพา ฮักนี้มาให้เจอ อยากหยุดเวลาเอาไว้หยุดเวลาเอาไว้ อยู่โมเมนต์นี้ไปตรงที่มีอ้ายอยู่นะ ใจสิโพสต์ลงในหัวใจ เช็คอินในความทรงจำด้วยคำว่าฉันรักเธอ อยากหยุดเวลาเอาไว้ เก็บภาพนี้เอาไว้ คิดฮอดมันยามใดเขาก็สิได้หาเจอ แล้วคันว่ามันเป็นไปได้ โลกโซหมุนให้แน่เด้อ ทางไว้มองที่มีแต่ฉัน กับเธอ ได้บอก ได้ บอก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ